สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว talesrunner ด่านทางนะครับ มาลุยกันเลย โอ้ แบบสายเกตเท่านั้นนะครับถึงจะดูได้ หมดทุกสายครับ อันนี้คือเกม talesrunner ไม่ใช่เทลเกาหลีนะครับ private TR นะครับ มันเป็นเกมที่มันมากนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้ล่างนะครับ ไม่แปลกไม่หัวแตก นี่ครับ ตอนแรก เกรดไวมากครับ สำหรับสายเกรดผมบอกแล้ว คุณไม่เชื่อผม แค่นี้ก็เกรดแล้วครับ เกรดแล้วก็ไปชนคนอื่นตามสบายเลยครับ อุ๊ย โอ้โห แปลกทำไมดีอ่ะ ส่วน ชุดที่ใช้ในการสายเกตนะครับ ก็เป็นอลินนะครับ บวก8อะไรก็ได้นะครับ แบบสายเกตเป็นสีชมพูครับ ส่วนมังกรก็เป็นมังกรเลือดนะครับ เวล3แต่ตามจริง ก็ ถ้าตามจริงก็ต้องใช้ยาโกนี่นะครับ แต่เทลนี้มันไม่มียาโกนี่ ก็เลยใช้ไม่ได้นะครับ นี่คือปัญหาใช่ไหม อุ๊ย สวยและ เกตไม่ได้ no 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 โถ่ อันนี้ก็ เป็นการที่พลาดไปหน่อย พลาดไปนิดนึงนะครับ แต่แค่จะมาสอนว่า เกตเนี่ย มันต้องเกต ข้างตรงเท้านั้นนะครับ ถึงจะดมมันเหม็นไปหน่อยก็ตาม ก็ต้องเกตนะครับ <laughs> อาจจะเกตแล้ว เกตดี เอ้ย นี่ปกติผมเกตอีกนะครับ แต่ ก็มันผิดพลาดนะครับ มันก็เลยเกตไม่ได้ แปลกอีกแยะ ปกติผมไม่แปลกนะเนี่ย โอ้ ไปเลยดีกว่า ไม่เกตแล้ว ปกติผมเกต3รอบนะครับ แต่มัน ผิดพลาดไปหน่อยก็ขอประทานโทษด้วย เป็นมือสมัครเทพ พึ่งเทพครับ มือสมัครเทพครับ ไม่ใช่มือสมัครเล่น นี่ครับอลิน ใส่ชุดอนิกอนไปพวก นี่ครับอลินบวก8สีชมพูนะครับตีบวก8ไป มังกรก็เป็นมังกรเลือดเวล3นะครับ ถ้าปรับเป็นเวล3ก็กินนมแม่วัวนะครับ เนี่ยครับ อันนี้นะครับ ก็ขอจบคลิปก่อน คลิปหน้ามันแน่นอน